สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูเก๋อีกแล้วนะคะ ครูเก๋ครูประจำชั้นอนุบาล3/3ค่ะ วันนี้ครูเก๋จะมาในกิจกรรมเสริมประสบการณ์ในหน่วยประสาทสัมผัสทั้ง 5 เด็กๆทราบไหมคะว่าประสาทสัมผัสทั้ง 5 ประกอบไปด้วย 1. การมองเห็น 2. การได้ยินเสียง 3. การรับรู้รสชาติ 4. การดมกลิ่น แล้วก็ 5. กายสัมผัสนะคะ แต่ในวันนี้ครูเก๋จะมาในกิจกรรมที่ 1 ก็คือการมองเห็นของเรานั่นเองนะคะ เด็กๆสามารถใช้อะไรในการมองเห็นคะดวงตา ดวงตาใช่ไหมคะ เด็กๆใช้ดวงตาในการมองเห็น มองเห็นสิ่งของรอบๆตัวเราเลยนะคะ ทั้งรูปร่าง ลักษณะ สี ขนาดนะคะเดี๋ยวครูเก๋จะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับตาในการมองเห็นว่าเรามีวิธีการแบบไหนบ้าง เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลย
สวัสดีค่ะเด็กๆ พี่ชื่อพี่นกนะคะ วันนี้นะคะพี่รับหน้าที่จากคุณครูเก๋นะคะ ให้พาน้องๆทุกคนเนี่ยไปสำรวจว่าการมองเห็นของพวกเราเนี่ยมันเป็นยังไงกันแน่ เอ๊ะ ใครรู้แล้วมั่งเอ่ยแอบยังไม่มีใครรู้แน่ๆเลย งั้นเราไปพร้อมกันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ แอะแอะก่อนที่เราจะไปสำรวจเรื่องการมองเห็นนั้นน่ะ เรามาเล่นเกมกันเถอะเล่นเกมจับผิดภาพนั่นเองค่ะ เด็กๆเคยเล่นกันไหมคะถ้าใครยังไม่เคยเล่นนะคะ พี่นกจะบอกกติกาค่ะ กติกาก็มีดังนี้นี่เองค่ะ 1นะคะ พี่นกจะให้เวลานะคะ จนกว่าเสียงนาฬิกาจะดังขึ้นนะคะ ให้เด็กๆสังเกตนะคะค่อยมองรูปภาพนะคะ ว่ารูปภาพ1กับรูปภาพ2เนี่ยมันแตกต่างกันอย่างไร เมื่อหมดเวลาแล้วได้ยินเสียงนาฬิกาดังขึ้น เราจะมาเฉลยพร้อมๆกันนะคะ ไปกันเลย เก่งจังเลยค่ะเด็กๆ ตอบถูกกันทุกคนเลยนะคะ เห็นไหมคะเด็กๆ ว่าดวงตาของเรานั้นมีความสำคัญต่อเรามากขนาดไหน ทำให้เรานั้นมองเห็นสิ่งต่างๆ รอบตัวของเราเลย ต่อไปพี่นกจะพาน้องๆ ไปทำความรู้จักกับส่วนประกอบของดวงตาของเราดีกว่าค่ะ เด็กๆ อยากรู้ใช่ไหมคะ ว่าดวงตาของเรามีส่วนประกอบหลักๆ อะไรบ้าง ถ้าพร้อมแล้วตามพี่นกมาเลยค่ะ วันนี้พี่นกนะคะจะพาเด็กๆนะคะ มาทำความรู้จักกับส่วนประกอบของลูกตานะคะ 3 ส่วนใหญ่ๆด้วยกันเลย มีส่วนที่ 1 คือตาขาว เด็กๆเห็นกันไหมคะ เก่งมากค่ะ ตาสีขาวนั้นนะคะ จะคอยปกป้องลูกตาให้คงสภาพเป็นทรงกลมอยู่ค่ะ ต่อไปส่วนประกอบที่ 2 รูม่านตา เด็กๆเห็นไหมคะ จะเป็นรูดำๆตรงกลางตาค่ะ เก่งมากค่ะเด็กๆ จะคอยทำหน้าที่ให้แสงผ่านค่ะ ต่อไปนะคะ ส่วนที่ 3 ส่วนสุดท้าย ก็คือม่านตานั่นเองค่ะ เป็นส่วนที่มีสีสันของดวงตานั่นเองค่ะ ทำหน้าที่ควบคุมปริมาณแสงที่จะเข้าสู่รูม่านตาค่ะเด็กๆ เด็กๆทำความรู้จักกับส่วนประกอบของลูกตาไปแล้วนั้น ต่อไปพี่นกจะพาเด็กๆไปรู้จักสาเหตุที่ทำให้ตาของเรานั้นเสียและเสื่อมสภาพลงค่ะ สาเหตุที่ 1 การจ้องมองแสงแดดหรือแสงพระอาทิตย์เป็นเวลานานๆ 2. การจ้องและเล่นโทรศัพท์เป็นเวลานานๆ เพราะแสงที่มีอยู่ในจอโทรศัพท์นั้นจะทำให้ตาของเราล้าและค่อยๆเสื่อมสภาพลงนั่นเองค่ะ สาเหตุที่ 3 การที่เรามองสีสะท้อนแสงเป็นเวลานานๆ เพราะจะทำให้ตาของเรานั้นปวดและล้าส่งผลเสียทำให้ตาเสื่อมสภาพลงนั่นเองค่ะ เด็กๆรู้จักสาเหตุที่ทำให้ตาของเรานั้นเสียและเสื่อมสภาพลงแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปพี่นกจะพาไปทำความรู้จักกับอาหาร 5 สีที่บำรุงสายตาของเราค่ะ ไปกันเลย อาหาร 5 สีบำรุงสายตา สีที่ 1 เช่น แตงโม มะเขือเทศ สตรอเบอรี่ จะช่วยให้ชะลอประสาทตาเสื่อม สีที่ 2 สีม่วง เช่น กะหล่ำปีสีม่วง มะเขือม่วง ยับยั้งประสาทตาเสื่อมตามวัยสำหรับผู้สูงอายุค่ะ สีที่ 3 สีเหลือง เช่น ฟักทอง ข้าวโพด จะช่วยให้ป้องกันแสงที่มีผลเสียต่อดวงตาค่ะ สีที่ 4 สีส้ม เช่น แครอท จะช่วยให้ป้องกันการเกิดโรคตาบอดตอนกลางคืน และสีสุดท้าย สีเขียว เช่น ผักบุ้ง ผักกาด จะช่วยให้ป้องกันการเป็นต้อกระจกค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับการใช้ดวงตาในการมองเห็นใช่ไหมคะ แล้วก็มีโทษในการที่เด็กๆนะคะ ใช้ดวงตาที่ผิดวิธีนะคะ แต่ช่วงนี้โรงเรียนจะหยุดนานเลยนะคะครูเก๋ก็จะได้ฟังจากคุณพ่อคุณแม่หลายท่านเลยว่าเด็กๆจะดูโทรศัพท์มือถือเยอะนะคะ อันนี้คือจะทำให้ดวงตาของเด็กๆเสียนะคะทำให้ตาเสียม่านตาเสียนะคะครูเก๋อยากฝากเลยนะคะ ให้เด็กๆเล่นให้เป็นเวลานะคะ และที่สำคัญเด็กๆต้องพักผ่อนให้เพียงพอทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ แล้วก็พักผ่อนดวงตาของเราด้วย เพื่อที่เปิดเทอมเราจะได้มาเจอกัน มาพบคุณครูมาพบเพื่อนๆนะคะ แล้วก็มาทำกิจกรรมที่สนุกๆในโรงเรียนสำหรับวันนี้ครูเก๋ขอลาไปก่อน แล้วเดี๋ยวมาพบกันใหม่ในสัปดาห์ต่อไปนะคะครูเก๋จะมีกิจกรรมดีๆ มาให้เด็กๆได้เรียนรู้อีกมากมายเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย